สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ จะมาสาธิตวิธีการตั้งเวลานะคะ ของรุ่น Dziner R สาม ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ปรับหน้าจอนะคะ มาที่เวลาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวเลขวินาทีกระพริบนะคะ ให้กดปุ่มขวาล่างนะคะ เพื่อตั้งเวลาแบบนาทีนะคะ กดปุ่มขวาบนนะคะ เพื่อตั้งเวลารายนาทีค่ะ กดปุ่มขวาล่างนะคะ เวลาชั่วโมงกระพริบนะคะ ให้เลือกกดปุ่มขวาบนอีกทีนะคะ เพื่อตั้งเวลารายชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะ กดปุ่มขวาล่างนะคะ อันนี้นะคะ ให้เลือกตั้งวันที่ก่อนนะคะ โดยที่กดปุ่มขวาบนค่ะ ต่อมานะคะ กดปุ่มขวาล่างนะคะ เลือกเดือนนะคะ ต่อมานะคะ กดปุ่มขวาล่างนะคะ วันรายสัปดาห์นะคะ จะกระพริบอยู่ที่ด้านบนนะคะ ให้กดปุ่มขวาบนนะคะ เพื่อเลือกตั้งวันรายสัปดาห์นะคะ อันนี้นะคะเป็นอันเสร็จนะคะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะมาสาธิตวิธีการจับเวลานะคะ ของรุ่น Dziner R สาม ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยการกดที่ปุ่มโหมดนะคะ หรือว่าซ้ายล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดปุ่มขวาบนนะคะ เพื่อจับเวลาค่ะ กดปุ่มขวาบนอีกทีนะคะ เพื่อหยุดค่ะ ปุ่มขวาล่างนะคะ คือปุ่ม reset ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ทางร้านจะมาสาธิตการตั้งปลุก Dziner รุ่น R สาม นะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้กดที่ปุ่มซ้ายล่างนะคะ หรือว่าปุ่มโหมดค่ะ มาที่หน้าจอนะคะ ที่แสดง A หรือว่า P นะคะ ซึ่งหมายถึง AM หรือ PM นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาชั่วโมงกระพริบอยู่นะคะ ให้กดปุ่มปุ่มขวาบนนะคะ เพื่อเลือกเวลาที่ต้องการจะตั้งนะคะ อันนี้บอกเวลาเป็นรายชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะ กดปุ่มขวาล่างนะคะ เวลานาทีกระพริบนะคะ กดปุ่มขวาบนอีกทีเพื่อเลือกตั้งเวลานาทีนะคะ ต่อมาค่ะ กดปุ่มซ้ายล่างนะคะ เพื่อเซตค่านะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ